วายกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้เราอยู่กันใน map อะไรไม่รู้นะคะ มันคล้ายๆกับ map Brookhaven เจอไร เฮา มั้งแหละ เราก็ได้ทำการแต่งตัวที่แล้วไปแล้วนะคะ แต่งตัวมีเหมือนที่เขาแต่งเล่น obby กันใน TikTok มันน่ารักมาก แต่เสียดายนะคะ ใน map อื่นมันไม่เป็นตัวแบบนี้หรอกในเฉพาะแบบนี้ มันก็แบบเราจะมาสำรวจทุกที่ทุกทางใน map นี้คล้ายๆมาก แต่บ้านเยอะกว่าหน้าตาสวยกว่านะคะ อันเนี้ยสวยกว่า Brookhaven อีก กดที่ชุมชนกันเลยค่ะ เราเลือกบ้านที่สองแล้วกันนะคะ อุ้ยบ้าน หลังใหญ่ทั้งนั้นเลยลองเลื่อนดูหลายๆหลังก่อน อ๋อนี่หลังล่าสุด แล้วก็มีอัปเดตมาทีละเรื่อยๆ อ๋อ เข้าใจละเข้าใจละ เข้าใจเข้าใจเข้าใจ เอ๊ะจะไปเลยนะ เดี๋ยวทุกคนเราขอ stop แป๊บนึงนะคะ ขอพันเราแป๊บนึง ค่ะเราก็กลับมากันแล้วนะ ซึ่งเราจะเลือกเป็น บ้านแบบไหนดีนะ เราเลือกเป็นบ้านนี้แล้วกันค่ะทุกคน มันน่ารักดี โอเคขอ stop อีกแป๊บนึงนะคะ เราก็กลับมาแล้วนะคะ ตอนนี้ เปลี่ยนสภาพอากาศคืออะไร เราก็เข้าไปในบ้านกัน คือมันมีหลายหลังเราจะทดสอบหลายละทุกหลังเลยนะคะ หลังแรก เอ้ยไม่ค่ะเดี๋ยวเราเป็นเปลี่ยนแป๊บนึง อ่ะหลังแรกนะคะ เป็นบ้านหลังนี้ค่ะ อ่ะดู อ่ะบ้านหลังแรกอันเนี้ยนะเนี่ยมันอยู่บนมันอยู่บนเรือแป๊บนึง เดี๋ยววงให้ดู เนี่ยอันเนี้ย เนี่ยอันเนี้ยเนี่ยอันแรกเลย ส่วนอันเนี้ย VIP นะคะไม่ได้ มันคือหมอกอะไรอ่ะ ทำไมหน้าจอขาวจั๊วเลย ไปสำรวจกัน บ้านแรกก็รู้สึกจะแบบอ๋อบ้านนี้นะคะ ก็มีความสวยๆอยู่นะ อันนี้คืออะไรอ่ะ อุ้ยทำอาหารได้ด้วยอุ้ยน่ากินทั้งนั้นเลยอะ Brookhaven ไม่เคยเป็นแบบนี้ อุ้ยกระโดดไปไหนไม่ได้เลยเหรอ อุ้ยดีดีดีอ่ะดีดีแบบนี้ดี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอีกตู้เย็นทำไม เลือกไอศครีมแบบนี้ อ่ะ จะเปิดซ้ำๆซากๆทำไมแล้วโอ้ไอ้นี่ก็เนาะ เออดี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  แป๊บหนึ่งนะคะทุกคน แป๊บหนึ่ง มันก็เปื้อนแทนล่าหมดแล้ว ต่อมาก็ค่ะอันนี้ได้อะไร อ๋อไม่ได้นะคะแต่ก็เป็นทำท่าสับ พวกหมูมานะคะทำน้ำองุ่นชอบ เดี๋ยวมีตู้เย็น2ตู้เหรอ เฮ้ยกำลังถูกปล้น ใครมาปล้นน่ะ ไหนตู้เซฟอุ้ย water ท่อ โอ้สวย แบบอลังการนะทุกคน จี๊ดจี๊ดจี๊ด เฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะนั่งได้ปะ ต้องรออีกคนนึงอ่ะเราต้องมีเพื่อนอ่ะ เล่นเกม XO อ่ะ เอามา เอาไงดีให้เราโทรหานาเดดีไหมไม่ต้องโทรหรอก เปลืองสายเปลืองแดดเดี๋ยวแม่ว่า เนี่ย กำลังรออีกสักคน ตู้เซฟถูกปล้นแล้วตู้เซฟมันอยู่ไหนวะเนี่ย ตู้เซฟอยู่ไหน โอ้มีตู้เย็น2ตู้นี้เล่นได้ปะ เปิดได้ นี่ทำไมทำตัวนี้จ้ะเอ้ยน่ารัก คอลเลกชัน ประตูหลังบ้าน โอ้โหบ้านนี้ก็สวยอลังการเวอร์เอ้ยอะไรอ่ะ เปลี่ยนได้ โอ้ดี กระบาดทิ้งก่อน นี่คือ ลงรถ มาทีวีเดี๋ยวลองเปิดเสียงดูดิ ได้ยินเสียงด้วยทุกคน ข่าวคนติดโควิด คนติดโควิดเหรอแกจะด่าอะไรแรงขนาดนี้โอ๊ยรำคาญว่ะก่อน ผ่อนคลายสักทีโอ้ยดังไปตับปึกตับปึกขอซูมเข้าไปดูข้างหน้าหน่อยอุ้ย เดี๋ยวมานะคะทุกคนแป๊บนึงนะคะ What is this กลับมากันอีกแล้วนะคะ ทำอะไรได้บ้างอีกเนี่ยฮะ อันนี้คือลงรถอ่ะ ได้เวลานอนแล้วปะมันดึกแล้วมันจะมันช้าแล้วแต่เดี๋ยวไปลองดูกันนะคะว่าเราจะนอนแบบไหนกันนะคะคือขึ้นไปเห็นห้องแล้วกรี๊ดมากทุกคนเอ้ยตรงนี้คืออะไรอ่ะ มันคืออะไรเนี่ย มันคืออะไรวะ กากบาททิ้ง นอนกันดีกว่าจะนอนข้างในเพราะกลัวผีนะคะ โอ้ยทำงานได้ไหม โอ้ยเสียงฟินมาก สิบลุกลุกแบบพี่แบบพี่ปิ๊บนอนอะไรอ่ะ ซุกผ้า ซุกในผ้าผม โอ้ยน่ารัก สบายจริงๆเลย ถือว่าแบบนี้มันก็แบบดีอยู่พักๆนะ เดี๋ยวไปดูบ้านที่สองกัน บ้านหิมะอินมาลาย บ้านหิมะอินมาลายนะคะเข้าไปเลย ว้าว เหมือนเดิมนะคะแต่ว่า เอ๊ะ นี่คืออะไรอ่ะเข้าไปดิ เฮ้ย ห้องลับเหรอ อุ้ย อันนี้อะไรอ่ะห้องน้ำสวยมากแกคือแบบ แล้วห้องนี้อ่ะ โอ้โห กรีดแตกลั่นบ้านแน่คุณ มีคนขโมยเงินเหรอ เสียงแบบนี้ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ แม่มาแล้วค่ะ โอ้ นี่เลยส่องกระจกนะคะทุกคน มันสวยตรงไหนล่ะนี่ในตู้เซฟเรา เงินก็เยอะ แต่งหน้า อ๋ออันนี้คืออะไรเนี่ย ห้องน้ำไม่ได้หนูรีวิวบ้านก่อน ไปดูอีกห้องหนึ่งก่อนห้องเนี้ย มันคือห้องอะไร ว้าวสวยอะ ออกไม่ได้ ออกได้ละ ไปสำรวจชั้นบนกัน ว้าว สวยดีนะ นี่อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ ที่ออกกำลังกาย ก็สวยดีนะ อันหลังที่สองกัน แต่เราจะรีวิวข้างๆนะ เพราะว่าพอดีว่าเราต้องจะได้ไปกินข้าวแล้วนะคะ งั้นเอาขอไปอีกหลังนึงเลยหลังสุดท้ายแล้วนะ เป็นหลังแบบนี้นะ สวยอยู่นะคุณ อุ้ยสีชมพูน่ารัก อุ้ย ได้ ใช่ ไม่ได้หมด หนูไปชาร์จให้เหลือ10ไม่โทรค่ะ โอ้ลักษณะบ้านก็ สวยดีนะ ห้องนอนก็สวยดีนะ ไม่ได้แปลกนะ อะไรประมาณนี้ สำหรับวันนี้ก็ต้องพักแค่นี้นะคะ เอา อ่ะ บาย